สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> เอฟ ซี บ่าวแอ็ดแฟนเพจนะครับพี่น้อง มาหอดสารคามแล้วนะครับ ตอนนี้ พาพี่น้องมาเมือง นานผักเลยพี่น้องปุ่นหอมบัวนะครับ หอมบัวมีแต่อันน้ำงามเลย กำลังงามปลูกไว้ถ้าไปขาย นะครับ ตลาดนัดย่ำ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ เอาไปขายในตำบลนะครับแม่เป็นคนปลูกแล้วพี่น้อง นะคุณแม่เป็นคนปลูกนะครับ ปุ่น หอมบัว นี่หอมแดงบ้านเฮา มันแก่แล้วก็สิเอาเป็นแนวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาปลูก ว่าจะใส่ลาบใส่ก้อยกินกับป่นกับแจ่ว บ้านนอกเฮานะครับ ผม นี่แหละให้มึง มีอยู่ สี่หาหนานสำหรับหนานหอมบัว นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะขึ้นไปอยู่ทาง กกต้นย่างไงนะครับ ไปนำกันเลย งามขึ้นมาก็สิมีนะครับ นี่อันนี้ผักกาดดอกเลยพี่น้องเด้อนี่ ผักกาดดอกนะครับ ตัดไปขายแล้วก็มีเป็นดอกก็มี ก็สิมี มะเขือเทศ ว่าท่านในสุกนะครับ ยังว่าท่านในสุกเลยพี่น้อง มะเขือเทศ อันนี้บักพริกมึงพี่น้องโอ้ย มึงเนี่ย ดกดก เป็นหน่วยว่าท่านในสุก กำลัง ออกขีเขียวๆนะครับ พี่น้อง อันนี้คือ หนานผักพริกบาดนี้ พี่ เป็นบักพริกก้นสั้นเลยพี่น้องเด้อ บักพริกกะเลียงนะครับ พริกกะเลียงก็จะมีทุกอย่าง อันนี้มีผักอีตูน้ำ ใบแมงลักนะครับ พี่น้อง ใบแมงลัก นี่ นี่นานผักกวางตุ้งเฮาคุณแม่ตัดไปขายแล้ว นะเพิ่นปลูกไว้ สามหนานตัดไปขายก็สิไว้แต่กินน้ำนะครับ พี่น้อง คือสระน้ำนะครับสระน้ำที่ขุดขึ้นไว้หลายปีก่อน ขังน้ำตลอดปีตลอดศาสตร์เลยพี่น้องบ่มีบกนะครับเพราะว่าเขามี ระบบ โซลาร์เซลล์สูบน้ำไปทั้งถังแข่ง แล้วก็ดึงน้ำลงมาใส่สระนะครับบ่มีแห้งจักเทื่อมีน้ำตลอดปี เป็นระบบหมุนเวียนนะพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือต้นมะนาวนะครับเก็บไปขายบางที่ก็กินบ่ทัน นะครับพี่สาวก็มาเอาไปขายในกรุงเทพเทียละกระบะหนึ่ง ขายได้เทียละสี่ห้าพัน ส่งเงินมาให้ผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านนะครับเดี๋ยวเลาะไปเมืองทางพุ่นพี่น้อง เลาะตรงนี้ก็คือ โอ้ใบแมงลักพี่น้องงามหายขาดมึงเนี่ย อันนี้ต้นเป็นบักเขือเครือ นะครับมะเขือเทศยังไม่ทันสุกแล้วก็ตำบักฮุงได้ก็ สมเปรี้ยวพอดี นะครับ อันนี้ต้นบักพริกกะเลียงมันสีไหว้แล้ว มันไหว้ก็คือว่ามันสีมันสีแห้งมันสีตุย แล้วก็สิลุยขึ้นแล้วก็ปลูกไม้นะครับสำหรับต้นพริกกะเลียงเฮานี่ ประมาณนี้ ณ ทุ่งนายามมื้อแลง วันที่หนึ่ง มกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่น้องตะเวนกำลังจะตกดินช่วงนี้ อ่าห้าโมงกว่านะครับ มาดูหนานผักซีผักซีลาวพี่น้อง ลกไปขายแน่ กะสิเหลือแน่นะครับ เหลือแน่ไว้แต่กินเจ้าของ นี่หนานผักซี นี่คือหนานผักซีลาว มึงพี่น้องมึงงามคักบ่ หอมคักขนาดเลยนะครับ นี่คือผักซีลาวใส่ออม ออมปูออมกบนี่สารพัดสารเพ หลายสิ่งหลายอย่าง บรรยากาศบ้านหน้าห้องนะโอ้มีความสุขพี่น้อง มาดูต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าที่ต้นสูงหายขาด มีอยู่สามสี่ต้นออกเครือสองต้นบักใหญ่นะครับพี่น้อง สงกรานต์ จังก็จะได้มายามถามข่าวพ่อกับแม่อีก นะครับพี่น้องมาเลาะมึงซะก่อน นี่นานผักซีอีกนานหนึ่ง กำลังสีใหญ่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ต้นต้นยางหน้านะครับปลูกไว้โอ้สิบปีแล้วพี่น้อง สิบปีต้นบักไงนี่ต้นยางหน้าไง สูงจนเถินเลยนะครับ มีอยู่หน้าก็สิ ประมาณสี่ห้าต้นนะครับปลูกไว้อยู่ริมคูสระ นะครับ ปลูกไว้อยู่ริมสระนะพี่น้อง มามึง มะเขือ นี่ ไปได้กินกับป่นกับลาบมะเขือเปราะ เป็นตาอ่อนดีที่พี่น้องเนาะบักนาวก็ ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง นะครับส่วนหนึ่งก็แม่ก็เก็บไปขายแล้วก็มี มาดูนี่ นานผักบัวเฮาอันนี้เพิ่งแบ่งออกมาปลูกใหม่ๆ ยังบ่ทันงามปานใด รออีกจัก สองอาทิตย์ก็สิเก็บขายได้นะพี่น้อง ตรงนี้คือผักแป้นนะพี่น้อง ผมจักว่าผักแป้นผักแป้นคือว่าผักกุ้ยช่ายนะพี่น้อง ผักกุ้ยช่ายผักแป้นบ้านเฮา ขั้นสมผัก นะครับกินกับป่นกระแซบ ได้เบิดสุยิงสุอย่างแล้วแต่คนมัก นะครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละอยู่อยู่บ้านผม ร่มเย็นสบายนี่ต้นยางหน้าใหญ่นี่ต้นนึงคือกัน นะครับหมายมึงบรรยากาศตอนรอบ มาดู บักพร้าวพี่น้องบักพร้าวพันเตี้ย นี่ มีอยู่นี่จักหน่วยนี่ โอ้แซงนี่หลายหน่วยอยู่ นะครับ แซงนี่ก็สิมี มีหาหน่วย นะครับมะพร้าวพันเตี้ยพี่น้อง หน่วยหนึ่งอยู่งามไม้พุ่น อีกอย่างน้อยก็ได้กินดอกนี่ ขั้นกินน้ำก็ได้แต่ว่ามันก็สิบ่ทันหวานเพราะมันบ่ทันได้แก่นะครับพี่น้อง ยังไม่ทันบ่ได้แก่เนาะนะครับ นี่แหละบรรยากาศอยู่ ทุ่งนา บ้านบ่าวแอดแฟนเพจนะครับมหาสารคามอำเภอนาเชือกพี่น้อง นะขอบคุณกำลังใจพี่น้อง อันนี้คือปลูก ผักริมสระทั้งสองฝั่ง ตรงกลางเป็นบ่อน้ำ เอาน้ำขึ้นมาหดผักยามมื้อเช้ายามมื้อแลงคุณแม่เป็นคนเฮ็ดพี่ชายเป็นคนซอย นะครับอยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮามีความสุขนะครับผมแม่นสิบ่มีเงินร่ำรวยแต่ว่าอันนี้คือ มีตั้งแต่คนปรารถนาแบบนี้ขอบคุณกำลังใจพี่น้องครับเที่ยวหน้าจังคอยมาพ้อกันใหม่มื้อนี้บ่าวแอดลาไปก่อน ขอบคุณกำลังใจเด้อบ๊ายบาย